ในคำนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมอ่า Horror Cow and Maker ครับก็ก็คือว่าเราอ่ะก็มีแบบว่าสองแบบครับก็คือว่าเราว่าเราเล่นเป็นคนครับเป็นผู้หญิงครับก็จะเป็นผู้หญิงล้วนๆครับส่วนถ้าเกิดเราเล่นเป็น monster ครับก็คือว่าเป็นตัวสองตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือเป็น ตัวนี้ก็คือว่าชื่อว่าโรมันเกอริเซนนะครับอันนี้ก็ คือราชาตัว ตลกนักฆ่านะครับ โอเค เราก็สามารถเล่นเล่นเป็น monster ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นเป็นห้าร้อยแบงค์นะครับนี่ครับไม่ใช่เงินในระบบนะครับเป็นเงินในเกมนะครับนี่ นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเล่นกันเลยครับ โอเค เราก็จะเข้าไปในสวนสนุกนะครับสวนสนุกของตัวตลกนักฆ่านะครับ เฮ้ยเหมือนว่าเราได้ยินเสียง ได้ยินเสียงตัวเฮลเลยเอ้ยมันอยู่นั่นวะ เฮีย โอ้โหโดนมีคนโดนฆ่าว่ะ ตายแน่ โอเค โอ้โห เสียงก็แบบนี้เลยโคตรใกล้ ว้ายเอ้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 ย เฮีย โอ้โหโอ้โห กูจะมีทางหนีไหม ซิมันอยู่ไหนวะอันนี้คือว่าเราซ่อนครับคือว่ามันไม่สามารถฆ่าเราเราได้นะครับ โอ้โหมันเห็นเห็นมาตั้งแต่ไกลเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โห ดูซิดูซิอยู่ไหนวะไหนวะ โอ้โหโคตรน่ากลัว โอเคไปหา portal กันนะครับ portal อยู่ไหนวะ โอ้มีคนโดนฆ่าแล้วเว้ย ไอ้เหี้ย portal อยู่ไหนอะ portal portal อ๋อนั่นไง โอเค โอเค portal โอเค ชนะแล้วเว้ย โอเค โฆษณาอีกแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะลองไปเล่นเป็นอ่าปีศาจนะครับ เราเราเอาตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยมันมันต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมต้องดูโฆษณาหนึ่งหนึ่งเอเราก็มาเล่นเป็นตัวตลกนะครับ โอ้โห ครั้งแรกเลยครับ ที่ที่ว่าผมเล่นเป็นศัตรูเฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ย เฮ้ย ไหนกูไปไหน เอาละอยู่ไหนวะ มันฟื้นหรือยัง เฮ้ย เหลือหนึ่งลาย แอบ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  โอเค ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห เรานี่มันฉลาดจังเลย โอเค โอเค จบไปแล้วครับสำหรับใครชอบไลค์แชร์ subscribe ช่อง My Channel หลานทุกทีด้วยนะครับ แล้วก็ ติดตามช่องสำรองของผมเช่นกันด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ซีเซียได้ก็อย่างทุกคนด้วยนะครับ ใจเจสวัสดีครับ